สวัสดีจ้าพี่น้องมากินขนมเส้นนำนางจ้า ลูกชิ้นปลาตีนไก่ อันนี้จะเป็นแกงป่านะคะ แกงป่ากินกับขนมเส้นจ้าใส่พริกไทยดำพร้อมเน้นๆหวานใส่ประมาณกำหนึ่งจ้าหอมหอม พุ่นนะคนห่วยๆหอมหวนๆผักกับอีก จานหนึ่งนะคะ แซ่บ ผักกาดดอง ถั่วงอก อันนี้ผักคะน้า ลวกใส่พร้อม แบบบ่ใส่กะทิได้พี่น้อง เลิศแฮง ว่าสิแกงหลายมื้อแล้วมันก็ได้พริกไทยมา กระชาย กระชายแบบหลายๆ สามีก็กินน้ำอันนี้ แต่ว่าเราบ่เอาตีน แซ่บ เดี๋ยวเฮ็ดกินใหม่ ถึกใจอ่ะ รอบหน้าอาจสิซื้อ ซีฟู้ดมาเฮ็ด อาหารทะเลรวมแบบมารินาร่า ผักกาดและแตงกวา นางใส่ไก่กับน่องไก่ น่องไก่กับปีก ลูกชิ้นปลา แล้วก็ตีนไก่ พิเศษ
I see the wheel.
แกงป่าซีฟู้ดเนาะข้างหน้า ใส่เลย แซ่บ
We have a free bag. Oh yeah, free bag.
ถั่วงอก กินขนมเส้นต้องมีผักหลายๆ มันค่อยแซ่บ คือจั่งเฮาไปกินร้านบุฟเฟ่ต์ขนมเส้นเมืองไทยนะจ๊ะ เพิ่นจัดแบบอลังการงานสร้างมากเลย ผักสัน เป็นพูเป็นพู อยู่ออสเตรเลียยังบ่เคยเห็นบุฟเฟ่ต์ขนมเส้นนะ อาจสิมีฝั่งซิดนีย์ แถวบ้านนางบ่มี ไปก่อนจ้ะพี่น้อง พอหอมปากหอมคอ แล้วสิไปกินให้เบิดจ้ะ มันสิยาวโพดคลิป สวัสดีค่ะ